คือเราไม่รู้คนอื่นเขาบอกว่า ทางห้องสมุดจะส่งหนังสือมาให้แล้วเวลาเราจะส่ง กล้องวงจรปิดบางตัวทะเบียนรถได้อันนั้นเป็น เอ ไอ นะคะ หนึ่งอุปกรณ์หนึ่ง ในโทรศัพท์ที่ใช้อะไรที่มันเก่งนะใจจังเอาแต่เพลงสุนทราภรณ์ขึ้นมาให้ ก็ต้องดูนะคะตีหนึ่งตีสองก็ต้องดู คอมพิวเตอร์คืออันนั้นคืออะไรเขาเรียกว่าสมองของ ช่วยเตือนได้ช่วยบอก อ่าพร้อมหรือยัง ข้อสามนะคะ เหมือนเสมือนหนึ่งคุยกับข้างบ้าน ที่อย่างอย่างอย่างพี่บอกว่า
เราก็ใช้ให้หมดนะคะ ตัดปัญหาที่อยู่ในบัญชีรีบใช้ให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดน
ใส่ชุดสูทอยากใส่อะไรบอกว่า
อยากจะเปลี่ยนภาพอะ
น่ารัก ช่วยช่วยกัน
คิ้วไม่มียังคิ้วหนาด้วย
อ่ะ เดี๋ยวเราภาพต่อไปได้ค่ะ โอ้ย เห็นไหมคะ ถุงชุดไทย มีภาพชุดไทยเอาไป มีการพูดผิดไปหรืออะไรไปก็
หนึ่งครั้ง แสดงความพร้อมเพรียงค่ะ พวกเราได้รับความรู้จากการ
เอาได้แล้วขอบคุณค่ะ